วันนี้ก็เข้าอีกเหมือนเดิมฮะล่างบนนะคุ้มๆเลยฮะ เข้าตลอดนะฮะ เข้าทั้งล่างทั้งบนอย่างนี้ก็ สุดคุ้มเลยครับ
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณย่อมมีการคลาดเคลื่อน โปรดศึกษาการลงทุนก่อนการลงทุน ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับ หนาวซ่าล่าหวยนะฮะก็จะมีวันนี้ก็จะมา บอกวิธีคำนวณ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งวันนี้ ก็จะเป็นการคำนวณ สถิติย้อนหลังให้ดูก่อนนะครับว่าเลขวิ่งที่ได้นั้น จะมาหรือไม่มานะก็ แนะนำให้ชมรับชมจนจบนะครับเพื่อตัวของท่านเอง เพื่อ อันนี้เป็นสูตรวิ่งเลขวิ่งสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาแชร์ให้ดูแบบยาวๆเลย หนึ่งอาทิตย์นะฮะว่าจะ มีเลขวิ่งเข้ากี่งวด นะครับ นี้ถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ แนวการคิด ก็จะเป็น ใช้เลขสูตรตัวนี้นะฮะ สูตรคำนวณตัวนี้นะครับเนี่ย เนี่ย นี่เลย จดได้จดไว้นะครับ อันนี้ อันนี้เรามาเริ่มจากวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วเลย อาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ หวยฮานอยนั้นออกตัวนี้ หก ศูนย์สองสี่นะครับ กับ หกศูนย์นะฮะ นี้วิธีคิดเราก็จะเอา แบบนี้นะฮะ สามตัวแรกนะครับ หก ศูนย์สอง ตั้งไว้ครับบวกครับ นี่ฮะวันอาทิตย์วันอาทิตย์เลขอะไรเอ่ย อันนี้นะครับ วันอาทิตย์ หนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่นะครับ อันนี้ หนึ่งแปดสี่ครับ คุณได้เจ็ด ได้แปดได้หกนะครับ นี่บวกอีกครับ บวกกับสามตัวที่เหลือฮะสี่หกศูนย์นะครับ สี่หกศูนย์ กลับครับ เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด สิบสี่นะครับนี่ได้หกอ่ะ อันนี้นำสองตัวนี้มาลบกันนะครับ หนึ่งลบสี่ เท่ากับ สองตัวนี้นะ สาม แล้วก็นำ หกกับสามมาคูณกันนะฮะ ขออภัยครับขออภัยลืม <laughs> ลืมสูตรเองอันนี้เอามาลบกันเช่นเคยครับเอามาลบกันก่อนสี่ลบหกนะครับ ก็จะได้สอง แล้วนำสองตัวนี้บวกกันครับ ได้ห้าอันนี้เราจะมีเลขคงที่คือบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่ง ทุกงวดนะฮะคงที่เลย คงที่ ต้องนำนำไปบวกทุกงวดนะครับคงที่ตัวนี้ อันนี้เราก็จะได้เลขวิ่งมาสองตัวนะฮะก็จะมี ห้ากับหกนะครับเลขวิ่งเราของ วันจันทร์ นะครับ อันนี้เรามาดูของวันจันทร์นั้นหวยฮานอยนั้นออก หกหนึ่งสองสาม เก้าหก อ่าเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง จะเป็น มีหกนะครับมีหกหนึ่งตัวเลขน้อยๆก็มีแค่สองตัวทุกงวดเลยก็ เป็นเลขวิ่งเข้าสองตัวล่างนะครับงวดนี้ นะนี่วันจันทร์เราก็มาตั้งใหม่ครับ หกหนึ่งสองสามเก้าหกหกหนึ่งสองสาม เก้าหกแบบนี้ฮะ สามตัวแรกครับหกหนึ่งสองนะครับ หกหนึ่งสอง อันนี้เลขสูตรเราก็จะเป็น วันจันทร์ตรงกับ เก้าสามเจ็ดนะครับ เก้าสามเจ็ด ได้สิบห้า เฉพาะหลักหน่วยนะครับ ได้สี่ได้เก้าครับ นี้บวกต่อครับ บวกสามเก้าหก สามเก้าหก ครับครับ สามบวกห้าได้แปด เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะครับอันนี้ได้สิบห้านะฮะ เหมือนเดิมครับตัวนี้ มาลบกันฮะ แปดลบสามนะครับเท่ากับห้า สาม ลบห้า นะครับสองนะครับ นำสองตัวนี้บวกกันครับ ก็จะได้ เจ็ด เลขคงที่ครับเหมือนเดิมครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งนะครับ นี้ก็จะได้เลขเด่นมา เลขวิ่งนะฮะเลขวิ่ง เจ็ด แปดนะฮะ แบบนี้ครับ อันนี้ของวันอังคาร หวยฮานอยนั้นออก หนึ่ง ห้าเจ็ดแปด หนึ่งสอง อ่าเลขวิ่งงวดนี้ก็เข้าสองตัวเลยนะวิ่ง คุ้มๆมากงวดนี้ กินเต็มๆเลยฮะ วิ่งเจ็ดวิ่งแปดนะฮะเข้าหมดเลย สองตัวเลยนะฮะ ยังดูของวันถัดไปนะฮะก็มีเข้าสองวันแล้วนะครับ สองวันแล้ว ของวันอังคารครับ อันนี้สถิติย้อนหลังนะฮะหนึ่งอาทิตย์เลย ก็จะมี เข้ากี่งวดนะผมจำไม่ได้แล้ว นำนี้มาตั้งเหมือนเดิมนะฮะ หนึ่งห้า เจ็ดแปดครับหนึ่งสอง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบแบบเลขวิ่งเลขน้อยๆเลขวิ่งมีแค่สองตัวนี่ครับเลขสองวิ่งสองตัวเลย กดติดตามไหมฮะก็จะได้ แชร์แบบว่า สถิติแบบนี้ให้ดูอีกนะฮะ เหมือนเดิมครับ สามตัวแรกครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ หนึ่ง ห้าเจ็ด บวกสูตรครับ นี่เลขสูตรนะฮะ วันอังคาร สามศูนย์ห้านะครับวันอังคาร สามศูนย์ห้า ได้สี่ได้ห้า ได้สองครับบวกครับ บวกเข้าไปอีกครับ เหลืออีกสามตัวก็แปดหนึ่งสองนะครับ แปดบวกสี่ได้สิบสอง นี่ได้หกได้สี่ครับ อันนี้สองตัวนี้ มาลบกันเช่นเคยครับลบหกครับ เท่ากับ สองตัวนี้ก็มาลบกันอีกเหมือนเดิม หกลบสี่นะฮะ ตัวนี้ลบสองลบหกก็จะเหลือสี่ เหลือสองครับ ถูกไหมฮะอันนี้นำสองตัวนี้บวกกันครับ ก็จะได้หกนะครับหก เลขบวกเลขคงที่นะฮะบวกหนึ่งคงที่ครับ เลขคงที่ ก็จะเป็นเลขเด่นก็จะมีหกกับ เจ็ดนะหก อ๋อไม่ใช่เลขเด่นนะครับเลขวิ่งครับเลขวิ่งพอดีติดกับเลขเด่นไปหน่อย อันนี้วันพุธหวยฮานอยนัดออกก็จะมี สี่สองเก้าหก สี่สองเก้าหก สี่สาม อันนี้ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับเข้าเช่นเคยเลย เลขวิ่งมีหกนะครับหกเห็นไหมฮะ หกตัวนี้เลย หกครับ งวดที่แล้วก็จะสองตัวเลยครับเข้าหมดเลยแบบนี้ฮะ เลขวิ่งครับเลขวิ่ง ผมจะวงไว้ฮะ นี่นะครับ เลขวิ่งก็เน้นก็สามสามตัวบนนะฮะ กับสองสองตัวล่างครับ ที่ว่าแนะนำเลย อันนี้ก็จะมีวันพุธนะครับวันพุธเราก็มาตั้งเหมือนเดิมครับ สี่สองเก้าหกสี่สาม สี่สองเก้าหก สี่สาม สามตัวหน้าสามตัวหน้าครับ สี่สองเก้านะครับ สี่สองเก้า บวกครับ เลขสูตรของวันพุธก็คือ สองแปดสี่นะครับ เนี่ย สองแปดสี่ ได้หก ได้ศูนย์ ได้สามนะครับ เฉพาะหลักหน่วยนะฮะเก้าบวกสี่ก็จะได้สิบสามนะ บวกครับ ต่อเลยฮะหกสี่สามนะครับ ครับครับ หกบวกหกได้สิบสองนะครับได้สี่ฮะได้หกครับ เหมือนเดิมครับสองตัวนี้ลบกันครับสองลบสี่เท่ากับ สองนะครับ สี่ลบหก สี่ลบหก ก็เท่ากับสองเช่นเคยครับ นำสองตัวนี้มาบวกกันครับได้สี่นะครับ บวกหนึ่งกับเลขคงที่นะครับเลขคงที่ ก็จะได้เลขวิ่ง ในงวด ในวันของวันพฤหัสก็จะเป็น สี่ ห้านะครับ เลขวิ่งนะเลขวิ่ง วิ่งสองตัวคุ้มๆนะฮะก็มีเข้าอยู่แล้ว นี่ก็เข้าสามงวดมาคุ้มแล้วฮะเลขวิ่งสำหรับเลขวิ่งเรา อันนี้ของพฤหัส หวยฮานอยนั้นออก สี่หนึ่งสามห้า เก้าห้า อ่าวันนี้เข้าลางบนเลยครับเลขวิ่งเรา เห็นไหมครับ คุ้มๆเลยฮะ ว้าวๆเลยวันนี้วิ่ง แบบนี้ก็กำไรเหลือๆนะฮะ นี่ของวันพฤหัสนะครับ ตัวนี้มาตั้งสี่หนึ่งสามห้า สี่หนึ่งสามห้า เก้าห้า ถ้าชอบก็อย่าลืม กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะฮะกดติดตามไว้ฮะผมก็จะมาลง สูตรใหม่ๆให้ลุงให้ดูนะครับ ผมก็จะตัดย่อตัวเลขให้น้อยลงเป็นการคำนวณให้ทุกท่านนั้น ได้เจอตัวเลขที่น้อยลงนะสโคปแบบว่าสโคปตัวเลขน้อยลงมา ในการตัดสินใจ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ในการเลือกซื้อ หวยฮานอยนะฮะ นี่ไปต่อครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวสี่หนึ่งสามห้า บวกครับ สี่หนึ่งสามสามตัวแรกนะฮะ สี่หนึ่งสาม นี้เลขสูตรของวันพฤหัสมี นี่นะครับ พฤหัส เนี่ย หนึ่งสี่เจ็ดครับ หนึ่งสี่เจ็ด ได้ห้า ห้าศูนย์ บวกต่อเลยครับ ห้าเก้าห้า ห้าเก้าห้านี่นะห้าเก้าห้า เท่ากับ ได้ศูนย์ได้สี่ได้ห้านะฮะ ทีนี้มาลบกันศูนย์ลบสี่ครับ ได้สี่นะครับ แล้วก็ สี่ลบห้า ได้หนึ่งครับบวกกันครับได้ห้านะครับ สี่สองตัวนี้บวกกันครับ แล้วก็เลขคงที่ครับบวกหนึ่งครับ คงที่เหมือนเดิม ก็จะมีเลขวิ่งนะครับได้มีเลขห้ากับหกครับเลขวิ่ง ของงวดของวันศุกร์ก็จะมี สามห้าห้าห้าโอ้ ห้าเยอะมากฮะตรงนี้มีห้าเจ็ดอีกครับ อันนี้ก็เข้าล่างบนเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ วิ่งนะฮะวิ่งเลขวิ่งครับเน้นเลขวิ่งนะครับ นี้ของวันศุกร์ นะครับว้าวๆเลยเข้าทุกงวดเลยตรงนี้ นี่วันศุกร์นะครับ สามห้าห้าห้ากับห้าเจ็ด เหมือนเดิมฮะสามตัวแรกครับ สามห้าห้าเลยครับ สามห้าห้า ใส่ คนออกหวยนี่จะอารมณ์ดีนะฮะมีแค่ห้าห้าอย่างเดียวเลย อันนี้ ของวันศุกร์นั้นจะมีเลขตัวนี้นะครับ เลขสูตรเรา เก้าสามห้านะครับ บวกครับ เก้าสามห้าครับ ได้สิบ สองครับได้แปดครับได้ศูนย์นะ บวกครับ บวกต่อแล้วห้าห้าเจ็ดนะครับ ได้เจ็ดครับได้สิบสามครับได้เจ็ดนะครับ นี้นำสองตัวนี้มาลบกันครับเจ็ดลบสาม เท่ากับสี่นะครับ เหมือนเดิมฮะนี่ลบกันเหมือนกันสามลบ เจ็ด เท่ากับสี่นะฮะนำสองตัวนี้มาบวกกันครับ ก็จะได้เลข แปด บวกหนึ่งเลขคงที่นะครับ เห็นไหมเอา บวกหนึ่งนี่ คงที่ครับทุกงวดนะฮะก็จะมีเลขวิ่งของ วันเสาร์นั้นก็จะมีเลขแปดกับเลขเก้านะครับ วันเสาร์นั้น หวยฮานอยนั้นออกมาหนึ่งหนึ่ง ห้าเก้า แล้วก็ศูนย์เก้า คนนี้ก็เข้าอีกเหมือนเดิมฮะล่างบนนะคุ้มๆเลยฮะ เข้าตลอดนะฮะ เข้าทั้งล่างทั้งบนอย่างนี้ก็ สุดคุ้มเลยครับ เดี๋ยวนะกระดาษสุดแล้ว นี่ของวันเสาร์นะครับ เสาร์มันตั้งเหมือนเดิมครับ ทางช่องก็จะมีเป็นเลขเด่นด้วยนะผมจะลงไว้ทาง ของวันนี้ก็ลงไปแล้วฮะมีเลขเด่นประจำวันนะฮะ ลงเดี๋ยวผมจะลงมาด้านบนให้ <coughs> ขออภัยนะฮะ วันเสาร์หวยฮานอยนั้นออกมีหนึ่งหนึ่งห้าเก้านะครับ กับศูนย์เก้าครับ เดี๋ยวก็สามตัวแรกหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งห้านะครับบวกไว้ครับ นี่เลขสูตรของเราก็จะมีวันเสาร์นะฮะ นี่เนี่ยหนึ่งห้าแปดนะครับ หนึ่งห้าแปด มีสองครับมีหกครับ มีสามครับ นี่นะบวกต่อเลยครับ เก้าศูนย์เก้านะครับ เก้าศูนย์เก้า ได้สิบเอ็ดได้หกได้สิบสองนะฮะ สองตัวนี้มาลบกันครับหนึ่งลบหก ได้เลขห้านะครับได้ห้านะฮะ สองตัวนี้ลบกันครับ หกลบสองเท่ากับสี่ฮะ นำสองตัวนี้ที่ได้บวกกันครับบวกก็ได้กันเป็นเลขเก้า บวกหนึ่งฮะคงที่ตัวนี้เลขคงที่นำไปบวกทุกงวดนะครับ เลขคงที่ก็จะเป็น เลขวิ่งงวดนี้ก็จะมีเก้า บวกนี้เป็นสิบใส่เลขศูนย์นะครับ วันอาทิตย์ หวยฮานอยนั้นออก แปดเก้า หนึ่งสี่ แปดแปดนะครับ อันนี้ก็เลขวิ่งสามตัว ก็ยังเข้าอยู่นะครับ เกือบหลุดนะฮะ เกือบหลุดครับงวดนี้ นี่ก็ แต่ก็สถิติก็ยังเข้ามาทุกงวดนะฮะ นะครับ วันอาทิตย์ต่อเลยครับ นี่ของวันจันทร์เมื่อวาน อันนี้ผมลงทำของวันอังคารอังคารนะวันอังคารเนี่ยผมก็จะลงให้เลย เลขวิ่งนะครับของวันนี้ ก็ แปดเก้า หนึ่งสี่ครับ แปดแปดนะฮะ แปด เก้าหนึ่ง บวกครับ วันอาทิตย์ใช้เลขอะไรเอ่ยนี่นะฮะ หนึ่งแปดสี่นะครับ เลขสูตรของเรา จะเป็นหนึ่งแปดสี่นะครับ ได้เก้าครับได้เจ็ดครับได้ห้านะฮะ บวกครับ สี่แปดแปดนะ ก็สามารถนำเอาไป ประกอบกับการตัดสินใจของทุกท่านนะเพื่อไปได้เลขเด็ดๆจากอาจารย์ท่านไหนมาท่านอื่นมาก็เอาพวกนี้ไป ประกอบได้นะฮะ นี่เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะครับได้สิบห้า ได้สิบสามครับ ตัวนี้มาลบกันครับ สามลบห้าเท่ากับสองครับ อันนี้ นี่ก็ ห้าลบสามเท่ากับสองเช่นเคย สองตัวนี้มาบวกกันครับ ได้เลขสี่บวกหนึ่งนะครับนี่คงที่นะเห็นไหมครับก็คงที่มาตลอด บวกหนึ่งก็จะได้เลขสี่กับ ห้า เลขวิ่งนะครับ อันนี้ของวันจันทร์เมื่อวานนี้ของวันเมื่อวานนี้หวยก็ อืม สักครู่นะฮะ พอดีผมลืมจดไป โอ้ยฮานอยนั่นออก อืม แบบนี้ สองเก้าศูนย์สองห้าเก้า มาแล้วครับ สองเก้าศูนย์สอง ห้าเก้าครับ นี่ครับ ยังเข้าอยู่นะฮะเลขวิ่งของเรา นี่ เราก็จะมาคิดของวันอังคารนะครับ คืองวด ล่าสุดของงวดวันนี้ตอนเย็นนะฮะก็มารอลุ้นกันนะฮะ วันจันทร์ สองเก้าศูนย์สอง ห้าเก้า สองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์บอกครับ อันนี้ของ งวดวันอังคารนะฮะ ก็วันจันทร์นั้นเลขสูตรของเราก็จะมีตัวนี้นะฮะ วันจันทร์เก้าสามเจ็ดครับ เราจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะแต่ ที่ลงให้ดูก็ ว้าวๆอยู่นะฮะ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดครับได้สิบสองครับได้เจ็ดครับ บวกต่อเลยครับ สองห้าเก้านะฮะ สองห้าเก้า นี่ครับ ได้สาม ได้เจ็ด ได้หกนะครับนำสองตัวนี้มาลบกันเหมือนเดิมครับ สามลบเจ็ดเท่ากับ สี่นะครับ เจ็ดลบหกเท่ากับหนึ่งครับนำสองตัวนี้บวกกันฮะ ได้ห้านะครับ บวกคงที่ด้วยเลขหนึ่งนะครับ ก็จะมีเลขวิ่งของวันอังคาร ประจำวันที่สามสิบเอ็ดนั้นก็จะมีเลขห้า กับหกนะครับวันนี้เราก็มารอ ลุ้นผลกันนะครับ ว่า จะมาในสองตัวนี้หรือเปล่า ก็การคำนวณก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างก็ ขออภัยด้วยครับแต่จากสถิติที่ให้ลงไว้ในหนึ่งอาทิตย์ก็มาทุกงวดนะครับหนึ่งอาทิตย์แล้ว อันนี้เป็น งวดล่าสุดของวันอังคารนะฮะ สำหรับสูตรเลขวิ่งของทั้งช่อง หนาวซ่าล่าหวยก็ ขอฝาก ช่องนี้ไว้ รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยวันนี้ เน้นๆเลย เป็นสามตัวบนกับสอง สองตัวล่างนะครับเป็นเลขวิ่งนะฮะ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะก็จะกด ติดตามไว้นะเพื่อ ได้สูตรอะไรใหม่ๆก็จะมาลงมาให้ ส่วนผลอันนี้ผมก็จะมารายงานผล เช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะ ก็ ถ้ากดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะก็ จะได้เห็นคลิป ของเรา ตลอดนะครับถ้าอัปเดตอะไรคลิปขึ้นไป ทางของช่องก็จะมีทำหวยไทย หวยฮานอยหวยลาว แต่ตอนนี้หวยไทยเลื่อนเลื่อนออกไปก็ตอนนี้ก็จะมา เป็นหวยฮานอย ส่วนหลักนะฮะ แบบนี้ก็ สวัสดีครับ